สวัสดีครับพบกับผมหนึ่งขลุ่ยบรรเลงครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมา สอนเทคนิคการฝึกนะครับเทคนิคการฝึกเป่าเสียงสูงนะครับโดยเฉพาะเสียงสูงตั้งแต่ซอนเป็นต้นไปซอนลาทีโดนะครับสำหรับคนที่เริ่มฝึกหัดเป่าขลุ่ยใหม่แล้วมีปัญหาในเรื่องการฝึกเป่าเสียงสูงนะครับแต่ก็จะเริ่ม สอนตั้งแต่โดเป็นต้นไปเลยนะครับโดเรมีฟาซอน ลาทีโดนะครับให้ครบ ทั้งสองชุดนะครับ เสียงต่ำก็คือเสียงปกติโดเรมีฟาซอนลาทีโดนะครับ อันนี้คือชุดเสียงต่ำคือใช้ลมปกตินะครับส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีปัญหากันเท่าไหร่นะครับขลุ่ยที่ผมใช้ในการประกอบคลิปวันนี้คือขลุ่ยมหากาฬขลุ่ยฝึกหัดราคาประหยัดคีย์ B flat ท่านใดมีขลุ่ยคีย์ไหนนะครับก็สามารถ หยิบมาเป่าตามได้เลยแต่ว่าเพียงแต่เสียงมันไม่ตรงกันเท่านั้นเองหลักการและวิธีการเดียวกันนะครับ ต่อไปเสียงสูงก็จะประมาณนี้นะครับใช้ลมประมาณหนึ่งเท่าตัวของเสียงปกติ อันนี้คือชุดเสียงสูงนะครับซึ่งสำหรับผู้เป่าใหม่ ค่อนข้างที่จะมีปัญหามากนะครับบางคนมีปัญหาตั้งแต่ โดเรมีเป็นต้นไปบางคนก็มีปัญหาตั้งแต่ซอนเป็นต้นไปนะครับซึ่งทุกท่านจะสังเกตเห็นว่าผมเป่าในเสียงเต็มและเสียงยาวนะครับอย่างเสียงต่ำผมก็จะเป่าเป็นเสียงยาวนะครับทางภาษาทฤษฎีดนตรีเขาอาจจะเรียกว่า ลองโทนก็จะเป็นเป็นเสียงยาวๆไปนะครับ เป่าเราไม่ยาวขนาดนี้แต่ให้มันเต็ม ประมาณนี้ต่อไปเป็นวิธีการฝึกนะวิธีการฝึก ผมจะแบ่งเป็นสองสเต็ปนะครับ โดเรมีฟาซอนลาทีโดชุดแรกมันไม่มีปัญหาอยู่แล้วแต่ว่ามันจะมีปัญหาตรงเสียงสูงทีนี้เรา มาฝึกนะครับฝึกให้ เป่ายังไงให้มันเป่าเสียงสูงได้ก็เริ่มจากโน้ตห้าตัวก่อนโดเรมีฟาซอนนะครับ เสียงต่ำไม่มีปัญหาแต่มันจะต้องฝึกนะครับ ถึงแค่ซอนนะครับ ต่อไปจะเป็นการเป่าเสียงสูง เสียงสูงเราจะอัดลมเข้าไปหนึ่งเท่าตัว แต่คุมลมไม่ให้มันเกิน ไม่ให้เสียงมันหวีดเกินประมาณนี้ ทีนี้เราก็ได้เสียงสองชุดแล้วโดยที่ไม่ต้องกังวลว่าซอนลาทีโดมันจะได้หรือไม่ได้นะครับ พอเราได้ฝึกตามผมที่ผม เป่าเมื่อกี้นะครับสองชุดแล้ว ทีนี้เรามาเป่าเสียงคู่แปดนะครับ เสียงคู่แปดก็คือเราจะเป่าในตำแหน่งเดิมโดต่ำและโดสูง เรต่ำและเรสูง มีต่ำและมีสูง ฟาต่ำและฟาสูง ซอนต่ำและซอนสูง เพื่ออะไรเพื่อจะทำให้เราจำในเรื่องของระดับเสียงนะครับ ว่าเสียงเขาเท่ากันไหม และจำในเรื่องของลมการใช้ลม ว่าลมเรา ปกติเราใช้ประมาณไหน เสียงสูงเราใช้ประมาณไหนนะครับ อันนี้ทุกท่านฟัง ฟังวิธีการ แต่ทุกท่านต้องทดลองเอง เพราะเราไม่ได้อยู่ใกล้กันนะครับ เริ่มเลยนะครับ โดต่ำโดสูง เรต่ำเรสูง มีต่ำมีสูง ฟาต่ำฟาสูง ซอนต่ำซอนสูงนะครับ เราก็จะได้เสียงต่ำและเสียงสูงนะครับ ซึ่งเป็นเสียง ต่างระดับกันบันไดแปดขั้นนะครับ แต่เป็นเสียงเดียวกันนะครับ มันจะเป็นเสียงเดียวกัน เราเรียกเสียงชนิดนี้ว่าเสียงคู่แปดนะครับ ภาษาทฤษฎีดนตรีสากลเขาเรียกว่า perfect octave นะฮะ แต่ว่าเราจะเรียกว่าเสียงคู่แปด อ่า อีกครั้งนะครับ ซึ่งมันจะได้เสียงในระดับเดียวกัน ในขั้นตอนนี้เราต้องใช้หูฟัง หูของเราเนี่ยฟังควบคู่กันไปด้วยว่าเสียงมันเป็นอย่างนี้หรือเปล่า ถ้าอย่างนี้มันไม่ตรงนะครับ มันคนละเสียง ถ้าเป็นเสียงเดียวกันต้องนี้ สิ่งที่เราจะได้จากการฝึกอย่างนี้คือเราจะจำในเรื่องของ แรงลมด้วยในเรื่องของเสียงด้วยนะครับซึ่งมันจะนำพาไปในระดับของการเป่าในขั้นตอน step ต่อไปนะครับต่อไปเมื่อเราฝึกคู่แปด ของโดถึงซอนได้เรียบร้อยนะครับ เรามีความชำนาญมีความเรียกว่าล็อกระดับลมได้เราก็ขยับไปเป็น ลา นะครับลาได้เลยนะครับ เป่าชุดเดียวก่อนก็ได้ เอาเริ่มจากซอนลาทีโดอ่ะ อันนี้เป็นชุดเสียงต่ำต่อไปเป็นเสียงสูง เมื่อเราได้ชุดต่ำชุดสูงเหมือนเดิมครับเรามาจับคู่แปดจับคู่แปดอย่างนี้ เราก็จะได้ครบ ซอนต่ำซอนสูงลาต่ำลาสูงทีต่ำทีสูงแล้วก็โดสูง ตัวที่สองและโดสูงตัวที่สามนะครับก็ครบ ครบเลยอ่าโดสูงแล้วก็โดอีก step หนึ่งอย่างเงี้ยครับรวมแล้วเป็นสอง octave นะครับพอเราได้อย่างนี้ปุ๊บเราก็มา ควบเลยนะครับ ต่อไปเสียงสูง ต่อไปคู่แปด นะครับลองฝึกกันดูนะครับฝึกตามวิธีที่ผมแนะนำนี้รับรองว่าทุกท่านจะเป่าเสียงสูงกันได้ทุกคนแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอลาทุกท่านไปก่อนกับ คลิปสอนวิธีการฝึกเป่าเสียงสูงจากผมหนึ่งขลุ่ยบรรเลงสวัสดีครับ